การพัฒนา MRAP เริ่มต้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน เมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาพบว่ายานพาหนะแบบ วี ที่ใช้อยู่ในขณะนั้นไม่สามารถป้องกันการโจมตีด้วย ไอ อี ดี เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพในปี สองพันห้า กองทัพสหรัฐอเมริกาได้เริ่มโครงการเพื่อพัฒนายานพาหนะที่สามารถป้องกันภัยคุกคามเหล่านี้ได้ โดยมีการออกแบบที่เน้นการป้องกันการระเบิดใต้ท้องรถและการโจมตีจากด้านข้าง หนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญของ MRAP คือโครงสร้างตัวถังแบบ V-shape ซึ่งช่วยเบี่ยงเบนแรงระเบิดขึ้นด้านบนและออกจากตัวถังหลักของยานพาหนะ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเกราะที่สามารถป้องกันกระสุนปืนขนาดต่างๆ และระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่ขรุขระเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ MRAP มีหลายรุ่นที่ถูกพัฒนาและใช้งานในกองทัพต่างๆ เช่น MaxxPro RG-31 Cougar และ Husky แต่ละรุ่นมีคุณสมบัติและการออกแบบที่แตกต่างกันไปตามความต้องการของผู้ใช้งาน อย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายหลักของ MRAP ทุกรุ่นคือการปกป้องชีวิตของเจ้าหน้าที่ในสนามรบ แม้ว่า MRAP จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการโจมตีด้วย ไอ อี ดี เอส ได้ดีแต่ก็มีข้อจำกัดในเรื่องของความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูง ดังนั้นกองทัพหลายแห่งจึงกำลังพัฒนาและนำเข้ายานพาหนะรุ่นใหม่ๆที่สามารถผสมผสานความปลอดภัยและความคล่องตัวได้อย่างสมดุล ในประเทศไทยแม้จะไม่มีการใช้งาน MRAP อย่างแพร่หลายแต่การศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีด้านยานพาหนะทางทหารยังคงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สรุปได้ว่า MRAP เป็นยานพาหนะที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องชีวิตของเจ้าหน้าที่ทหารในสนามรบ โดยเฉพาะจากการโจมตีด้วย ไอ อี ดี เอส และระเบิดใต้ท้องรถแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในบางด้านแต่ก็เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนายุทโธปกรณ์ทางทหารที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามสมัยใหม่